วันนี้จะกินอาหารเบาๆนะครับ ต้มมาม่าใส่ลูกชิ้นหมู ซื้อมากักตุนไว้แต่โดนแล้ว ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยว มาเข้ามา รออยู่นี่แหละไม่ต้องออกไปมันร้อนข้างนอกมันร้อน ไม่ต้องตามมานะ ไม่ต้องตามมา อยู่ในบ้านนั่นแหละ ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพ่อไปต้มมาม่าแป๊บเดียว พ่อไปต้มมาม่าแป๊บเดียวไม่ต้องตามมา เข้าใจไหม
อันดับแรกก็ใส่ลูกชิ้นก่อน ใส่บักหลายเลย
เดี๋ยวต้มมาม่าเสร็จก็จะเข้าไปตามออกมาทำไม
ต้มเสร็จแล้วได้บักหลาย สิกินหมดบ่ล่ะบัดนี้ ไปไสก็ไปนอนเฝ้า นำไปนอนเฝ้า เดี๋ยวพ่อจะกินข้าวก่อนหนูนอนรออยู่นี่แหละนะ อย่าดื้อนะ นอนเฝ้าอย่างเดียว ห้ามดื้อ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จค่อยไปเล่นกัน บอกว่าอย่าดื้อ นอน นอนเฝ้านอนนอน นอน เดี๋ยวพ่อตีเลยถ้าดื้อ
ไปไสก็นำไปนอนเฝ้า หวงคักหวงเจ้าของ เอ้ยยังมันเป็นตาซังเนาะ